ยืนเท้ามาหน่อยดิทำแบบให้เห็นเอาอเท้าแตะเก็บดิฮะทำผมให้ดีหน่อยสวัสดีครับอะ ตอนนี้ก็อยู่ที่สนาม v บี l รในประเทศสทเปนครับน,นี้ก็กำลังจะลงทำการแข่งขันครับวันนี้ก็รีวิวก่อนแข่งครับมาดูครับเดี๋ยวรีวิวก่อนแข่งครับลายสดก่อนแข่ง สวัสดีครับแม่ฟกสวัสดีครับผมครับเข้ามาแล้วก็ช่วยกไดไลค์กดแชร์ครับตอนนี้กำลังรีวิวก่อนแข่งครับน,น,นี่ครับ้องพิมพ์ครับพ่ขอกำน,นันเหมือนไหม แม่พิมแม่พิมดู

Thanks. ¿Has hecho foto? hecho foto, foto. Uh, Lean. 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 ¿Este? Yes. ¿Este? Yes. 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 Oh. Yes. Ahí. Graña. gracias. Gracias. Envía. ¿Sí? Eh, oké okay. Yes. Yes. Yes, sir. Yes. Yes. Yes, eh? nice. Thank you. Uh... <laughs> oh, gracias. Perfecto. เหมือนเหมือนไหมแม่พิมเหมือนไหมพ่อกำนันดูดิท่านนั่งท่านนึงดูดิ <c oughs> แม่พิมบอกเหมือนเป๊ะเหมือนพิมครับตอนนี้ก็ไลฟ์สดก่อนแข่งครับดูเตรียมตัวครับแล้วก็เดี๋ยวลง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 ไลฟ์แล้วก็เดี๋ยว,ยว,ยวจะไลฟ์ใหม่ตอนแข่งทีนะครับ อันนี้พร้อมไหมครับเจ้ครับเสาผิวแดงครับพร้อมไหมครับวันนี้ฮะโอ้วันนี้เปลี่ยนมาใส่มิสโน่ครับรอบชิงชนะเลิศครับผม บรรยากาศครับที่สนามของเบียร์ลวจะมีห้องซ้อมจะมีห้องแต่งตัวห้องซ้อมให้สำหรับทุกทีมครับดูครับเป็นห้องเล็กๆเ,เป็นห้องเล็กๆเ,เป็นห้องเล็กๆครับ มีห้องเล็กๆครับห้องห้องแต่งตัวเล็กๆครับ,รบไม่มีแรงครับเดี๋ยวกลับไปลุงตีต้องไปเลี้ยงกุ้งกุ้งลายเสือมัน,นี้เรากลับมาพบกับสโมอสรเบียริวครับเพราะว่าแมตช์แรกเราอยู่เราเสมอกันไปหนึ่งประตูต่อหนึงครับ xin chào cho bạn, chào các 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 ลงไอ้นี้ดิกดแอปเปอ ig ดิ ig เบอร์โทรไม่ได้เบอร์เมืองไทยไม่ใช่เบอร์ที่นี่ไม่โทรได้ไงเอา ig ได้ไหม ig คุย ig บอกดิใครไอพิมม์อะ ig มันมี messenger เหมือนกันของใครอะมาเรของพิมพ์ แม่ใช้เบอร์มไม่เบอ,อร์ไหนมันโทรไม่ได้ไก็นั่นแหละเขาเอาไอตัวให้เอาไอจีไปไม่ใช้พิมพ์นุ่นขอครับเดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวเอาแล้วครับทีมมาแล้วครับเดี๋ยวเราก็ดูกันไปเรื่อยๆเลยครับไม่ไม่ลงไลน์แล้วครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ไปด้วยครับหนามกันไปครับตอนนี้เป็นระเบียบครับ ชิงชนะเลิศครับมาเอาใส่ Que la primera ตอนนี้ตามไปครับตอนนี้อังตามไปถ่ายรูปครับมาวอรสนามเล็กๆครับมันก็จะมีสนามเล็กๆย่อยๆอีก You can't stretch if you haven't moved your body. Right? So let's Let's go. Come on. Stretch. Come on. Get nice and nice, Slow. Slow. Easy. Slow. Good. Not ever. It's easy. Slow. Slow. Turn forward. Easy. easy. Good. Oi! <laughs> touch the line. Touch the line all the way down. Hold. Ah, jump up. There we go again. Let's skip. Big arm. Big arms, big arms. Opposite arm, opposite, opposite arm, opposite leg. Not on, speed right now. Nice and slow. And jump. Slow, slow, slow. Two hands down on the line. Stretch out again. Stretch. Oh, Away. into the sky. Yes. A little bit faster on the run. A little bit faster. Well, Casey, if you don't have room down here, you can use this, okay? There's another team down there. Just a heads up. Casey, Casey, <coughs> always use these two right use the poles over here oh stretch the back of our legs out a little bit good oh good i'll help your back turn your body oh something pops this is where your back and your legs start to get a little sore right make sure you're turning your body a little bit and you're upright but uh, Also starting for it a little bit like right? picking all the weekend. Mm -hmm. Then these chest focus, we hit on the chest this week. it always comes right at you so you're like, uh what am I supposed to do? Uh เดี๋ยวลงไลฟ์ก่อนนะครับแล้วว่าเดี๋ยวใกล้แข็งแล้วจะไลฟ์ให้ใหม่นะครับ